สวัสดีครับผมช่างแขกจัดให้วันนี้ช่างแขกจะมาแนะนำวิธีการต่อพัดลมเล็กๆนะพัดลม DC แบบนี้เนาะ12 โวลต์นะครับนะเป็นพัดลมเก่าของคอมพิวเตอร์นะที่ถอดออกมานะตัวนี้นะ เสร็จแล้วนี่ฐานก็เป็นที่ชาร์จแบตเตอรี่นะของหินเจียนะ สว่านตัวนี้นะ มันเก่าแล้ววงจรมันเสียก็เลยถอดตัวนี้มาเก็บไว้ใช้งานนะครับผมนะเสร็จแล้วก็หานี่สวิตช์นี่เทปพันสายไฟแบบนี้นะ สำหรับเด็กๆที่อยู่ประถมนะครับผมนะที่บางทีอยากต่อเล่นเองนะหรือว่าอยากต่อเป็นงานทดลองกันแล้วแต่นะ ไม่อันตรายนะโดยทำแบบนี้ไม่ต้องไป ให้ผู้ปกครองมาทำให้นะผมนะแบบนี้มันจะไม่อันตรายนะผมนะเป็นของฐานแบบนี้นะเนาะที่เด็กอยากทำดูความสามารถของตัวเองอ่ะนะ เนี่ยมาดูตรงนี้นะครับผมนะนี่ครับสายแดงนี่เป็นสายบวกนะครับเห็นไหม สีดำนะครับสีดำหรือสีน้ำตาลเนี่ยสีดำนะเป็นลบนะครับตัวนี้นะนี่ครับ ทีนี้เราจะรู้ได้ไงว่าฐานบางทีเด็กมองไม่ออกเนี่ยเราก็มาเทียบดูก่อนก็ได้เรามาจับดูก่อนก็ได้เนี่ยมันไม่ช็อตนะครับมันไม่ดูดครับตัวนี้นะเอามาใส่ด้านไหนก่อนก็ได้ครับผมนะมาจับแบบนี้นะครับเสร็จแล้วเราดูว่าพัดลมหมุนหรือเปล่านะครับ พัดลมไม่หมุนแปลว่าเราทำผิดครับตัวนี้นะเราก็สลับด้านมาแบบนี้นะครับ ก็จับแบบนี้ครับผมนี่แปลว่าถูกแล้วนะทีนี้เราจะต่อผ่านสวิตช์ยังไงเนี่ยเด็กๆบางทีไม่รู้นะครับวิธีการทำก็แค่นี้เองครับผมเอาสายดำสายแดงอะไรได้หมดครับผมนะ แบบนี้ได้หมดครับนี่ ด้านไหนได้หมดผมจะเอาสี ดำเข้าก่อนก็ได้เนี่ยด้านนี้นะครับ เสร็จแล้วก็ล็อกตัวนี้เลยนะ บางทีเด็กๆอยากต่อดูผลงานตัวเองก็ต่อผ่านสวิตช์ครับผมมันจะได้ปิดได้นะประมาณนั้นครับ นี่ครับแล้วก็เตรียมสายไฟเล็กๆนะมาตัวนี้นะครับ ใส่รูไหนก็ได้หมดครับผมแล้วก็ล็อกนี้นะ สำหรับ แม่ผู้หญิงก็ต่อเล่นได้นะครับบางทีมีของเก่าแบบนี้นะฮะนี่ ครับเสร็จแล้วนะครับ นี่มันจะมีออกมาอย่างละด้านแบบนี้นะ นี่ด้านบวกนะครับสีแดงด้านบวกแล้วก็นี่ด้านลบนะครับเห็นไหม นี่ครับ เสร็จแล้วนะเราก็ เตรียมนะเทปพันสายไฟนะครับ ก็มาดึงประมาณขนาดนี้ครับผมนะ เรามา เอาสายด้านที่ บวกนะครับผมเนี่ยด้านสีแดงเนาะ มาดูด้านบวกนี่ครับผมนี่ด้านบวกนะครับเนี่ยด้านบวกนะด้านหัว เราก็มาปิดแบบนี้ก็ได้ครับปิดแล้วก็กด ให้ทองแดงมันโดนที่หัวถาดนะครับ ครับแล้วก็ ดึงแบบนี้นะครับมันไม่สวยยังมันไม่เป็นไรครับขอให้มันติด อ่ะกดลงแบบนี้นะครับนี่ ทีนี้ด้านนี้นะด้านนี้ก็ดึงสายไฟแบบนี้ไม่ต้องบักกีบางทีเด็กๆบักกีไม่เป็นนะครับ เด็กๆบักกีไม่เป็นอันตรายด้วยครับแบบนี้ก็ บางทีงานทดลองก็เด็กก็ทำได้นะครับ กดแบบนี้นะครับ นี่แล้วก็รีดสายดูว่ามันโดนไหม เนี่ยมันไม่โดนก็แกะออกใหม่ครับผม นี้นะครับให้มันโดนตรง เนี่ยบางทีมันมีเศษกระดาษแต่ให้มันโดนตรง แผ่น ครับ นี่ครับประมาณนี้นะครับเสร็จแล้วเนี่ยก็แค่นี้เองนะครับเห็นไหม ด้านสีดำนะเราจะต่อผ่านสวิตช์เนี่ยเพื่อเวลาเรากดนะครับเรากดดูเนี่ยติดแล้วเนี่ยบางทีเด็กเนี่ยเห็นไหมเนี่ยติดแล้วเนี่ยเราอยากปิดก็ปิดแบบนี้นะเห็นไหม เด็กก็ได้ดูผลงานของตัวเองอ่ะนะต่อเป็นแบบเนี้ยนะ ก็เข้ามาดูคลิปของช่างแขกถ้าต่อไม่เป็นนะก็เข้ามาดูเลยนะ ถ้ามันไม่ติดก็แปลว่าต้องมีสายเนี่ยมันไม่แน่นนะครับตรงนี้บีบตรงนี้ด้วยนะครับ ปิดตัวนี้นะครับ เห็นไหมสวิตช์ตัวนี้ปิดนี่ก็เปิด แต่ตัวนี้ไม่แน่น ต้องให้แน่นๆนะครับ ใช้กระดาษกาวสีขาวได้ บางทีมันไม่แน่นนะครับ นี่ครับเห็นไหม ก็ไม่ได้ยากครับผมนะสำหรับเด็กๆที่อยากต่องานแบบทดลองเล่นๆหรือว่าอยากศึกษาดูนะฮะว่าการต่อ พัดลมแบบนี้นะสามารถต่อเองได้ไหมนะประมาณนั้นเนาะ นี่ครับ เพราะว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับหลายๆท่านนะที่อยากต่อพัดลม DC แบบนี้เล็กๆนะหรือว่าเด็กอยากต่อเล่นเองก็สามารถดูคลิปของช่างแขกได้ครับมันจะไม่แน่นพอไม่แน่นปุ๊บแล้วมันจะ ไม่ค่อยติดนะครับประมาณนั้นนะครับผมนะแล้วก็ถ้าชอบคลิปนี้ลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดหัวใจช่างแขกนะครับสวัสดีครับผม